ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้ขับรถผ่านมาบนถนนสุขุมวิทช่วงหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ชุมชนบ้านบางสะเล ตำบลบางสะเล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ก็ได้ผ่านมาประสบพบเห็นกับพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่ทุกท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้นะครับ ซึ่งท่านเองนั้นคาดว่าน่าจะเป็นหลวงตาที่มีอายุระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ ท่านกำลังเดินไปตามถนนหนทาง ท่ามกลางอากาศที่กำลังร้อนจัดอย่างมาก ซึ่งแสงแดดนั้นได้แผดเผาตัวของท่านจนดำไหม้เกรียมไปถึงทั้งตัวเลยนะครับ ซึ่งด้วยเหตุผลนี้เองทำให้ผมจำต้องหยุดรถบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ และผมเองจะพาทุกท่านไปตามหาความจริงถึงการมาเดินธุดงค์ครั้งนี้ ว่าพระสงฆ์รูปนี้เป็นพระสงฆ์ที่มาจากที่ใด ท่านกำลังมุ่งหน้าไปที่ใด และมีวัตถุประสงค์อะไรกับการมาเดินธุดงค์นะครับ และหากว่าท่านนั้นกำลังต้องการความช่วยเหลือ หรือผมเองนั้นมีสิ่งใดที่จะช่วยเหลือท่านได้ ผมก็จะทำตามกำลังความสามารถที่ผมจะทำได้นะครับ แต่ก่อนที่จะถึงเวลานั้น ผมจะให้ทุกท่านติดตามเรื่องราวครั้งนี้ไปกับผมนะครับ เส้นทางที่ท่านกำลังเดินอยู่นี้เป็นช่วงเกาะกลางถนนนะครับ เป็นจุดที่เป็นถนนกำลังซ่อมแซมนะครับ ซึ่งตลอดระยะทางนับ หลายกิโลแล้วนะครับ ที่ผมติดตามท่านมา ก็ยังไม่พบว่าท่านจะเดินไปข้องแวะหรือยุ่งเกี่ยวกับใคร ท่านใช้ชีวิตอย่างสันโดษเดินไปบนเส้นทางมุ่งหน้าเข้าอำเภอสัตหีบนะครับ แต่จุดหมายปลายทางที่แท้จริงของท่านนั้น ผมยังไม่ทราบแน่ชัด อย่างไรก็ตามนะครับ ผมต้องกราบขออภัยหลวงตาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ยังไม่ได้ขออนุญาตในการบันทึกเหตุการณ์ครั้งนี้เอาไว้ แต่ด้วยเจตนาแห่งการกระทำของผมนั้น ไม่ได้มีสิ่งที่จะคิดร้าย หรือทำให้หลวงตานั้นต้องเกิดความเสื่อมเสีย แต่เพื่อต้องการให้พุทธศาสนิกชนได้ทราบถึงความจริง และทราบถึงการดำเนินวิถีของสงฆ์ในครั้งนี้ เป็นไปตามหลักที่ถูกต้องนะครับ และเป็นเจตนาที่ดีแห่งพระพุทธศาสนา เอาล่ะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้ไปพบกับหลวงตากันนะครับ ว่าหลวงตานั้นเป็นใคร มีนามว่าอะไร แล้วท่านกำลังจะไปที่ไหนนะครับ ซึ่งผมจะเป็นสื่อกลางในการที่จะพาทุกท่านไปตามหาความจริงในครั้งนี้ หลวงพ่อสวัสดีครับ หลวงพ่อจะไปไหนจ๊ะ
ธุดงค์
ไปที่ไหนอะให้โยมไปส่งไหม
ไป ว่าจะไปจะไปจังหวัดระยอง
ไประยองแล้วทำไมหลวงพ่อมายืนตากแดดอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
หลวงพ่อมาเดินตากแดดไม่ร้อนเหรอครับ
เออเดินเออก็เดินธุดงค์ร้อนมันไม่ร้อน
ให้โยมไปส่งไหมครับ
พระธุดงค์ไม่ร้อนหรอก
อีกไกลนะครับอีกแปดสิบเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบโลเลยนะระยองอะครับ
เดินมาจากเชียงรายเดินมาแล้วเดินมาเจ็ดปีแล้ว
หลวงพ่อเดินมาเจ็ดปีแล้วเหรอครับ
ชำนาญแล้ว
พอดีผมเป็นทหารเรือพอดีเห็นขออนุญาตบันทึกไว้หน่อยนะครับหลวงพ่อ
เออ
หลวงพ่อจะให้ให้โยมไปส่งไหม
ฮะ
ให้โยมไปส่งขึ้นรถไหมครับ
อะไรนะ
ให้โยมไปส่งขึ้นรถไหม
ตรงไหน
ตรงเนี้ยครับรถตู้ไปไหมครับมันไกลนะหลวงพ่อมันต้องหกสิบกว่าโลนะครับ
<laughs> อะไรเขาเรียก
ไปไหมครับ
ระยองอ่ะเหรอ
ใช่มันจากเนี้ยไปถึงระยองหกสิบกว่ากิโลนะครับหลวงพ่อ
โอ้จะไปถึงไหนนี่
ก็ไปขึ้นรถตรงนู้นนะครับรถตู้อะครับ
ตรงไหน
ตรงหน้านยครับ
เออ
ไปไหมครับ
นั่งนั่งข้างหลังก็ได้ไหม
หลวงพ่อจะนั่งไม่ร้อนเหรอครับ
นะ
นั่งหลังไม่ร้อนเหรอครับนั่งหน้าไหมครับ
เอา
นิมนต์ครับหลวงพ่อครับโทษนะครับ ลกไปหน่อย
ทหารเหรอ
ครับเป็นทหารเรือครับ
โอ้ทหารเรือ
ครับ อึ๊บอ่าหลวงพ่อเชิญเลยครับ
เออ
เชิญเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อไว้ได้ไหมฮะ
ตาก็เดินมามากมายแล้วแหละ
หลวงพ่อจะเดินไปไหนขออนุญาตสอบถามก่อนได้ไหมครับ
เดินมันเป็นกิจวัตรของสงฆ์
อ๋ออันนี้หลวงหลวงพ่อเดินมาจากที่ไหนจ๊ะ
พระ พระเขาไม่ค่อยอยากเดินหรอก
หลวงพ่อเดินจากที่ไหนจ๊ะ
ฮะ
เดินมาจากที่ไหนครับ
เดินมาจากโคราชเหรอ ก็ปีกายมาจากเชียงรายปีก่อนเชียงใหม่
อันนี้ก่อนที่หลวงพ่อจะมาถึงสัตหีบหลวงพ่อมาจากที่ไหนจ๊ะ
ฮะ
ก่อนมาถึงสัตหีบหลวงพ่อมาจากที่ไหนจ๊ะ
โอ้ก็เดินมา วันหนึ่งก็เดินแค่สิบเก้ากิโล
สิบเก้าแล้วก็พักปรากฏเหรอครับ
<laughs> โบกรถขี่ไม่ได้นะสุดแต่ใครจะให้ คุณจะให้
อ๋อแล้วแล้วแต่เขาจะรับขอขอรับเหรอครับ
เออคือคือคือเรา อย่าไปโบกรถขึ้นมันไม่ได้มันผิด
ครับ
อย่างนี้ผิดนะ
ครับ
คือคือเดินไปเลยแล้วเขามีศรัทธาก็ให้ขึ้นเองมันไม่ยาก
อ๋อครับ
หนูจึงจะถูกต้อง
อันนี้หลวงพ่อตั้งใจจะไปที่ไหนครับ
โอ้ตั้งใจจะไปจังหวัดระยองมาจากโคราชนะ
ไปที่ไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวถ้า
เอาไปไประยองไปขึ้นไปบนเขา
เขาอะไรครับหลวงพ่อ
อำเภอบ้านค่าย
อ๋อบ้านค่ายนู่นเลย
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองก็ก็ภาวนาบนเขาแหละมันมีวัดอยู่บนเขานั่น
ครับ
ครูบาอาจารย์เขา
อ๋อหลวงพ่ออยากไปปฏิบัติธรรมที่นั่นเหรอครับ
ไปคือคือเดินตามสายครูบาอาจารย์ จังหวัดระยองกับจังหวัด
อืม หลวงพ่อจำวัดอยู่ที่ไหนอะก่อนหน้านี้ครับ
โอ้อำเภอคอนบุรี
ที่ไหนนะฮะ
โคราช
อยู่โคราชเหรอครับ
เดินได้ห้าเดือนแล้วก็กลับวัด
โยมเห็นเดินแล้วสงสร้อนนะครับหลวงพ่อไม่ร้อนเหรอครับ
มันไม่รู้สึกอะไรแหละ เมื่อก่อนร้อนทุกวันเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วนะมันไม่รู้สึกแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็น สิ่งที่ เออ ที่แรกก็ร้อนนะเดินระยะแรกๆต่อมามันระยะหลังมันไม่ร้อนแล้ว
ครับ
เพราะมันรู้แล้วว่าสภาวะอะไรเกิดมันรู้เลย
หลวงพ่อครับเดี๋ยวเดี๋ยวโยมไปส่งให้แต่ว่าโยมขอขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่าการที่หลวงพ่อมาเดินธุดงค์แบบนี้ร้อนๆอย่างเงี้ยหลวงพ่อมีมีมีความคิดยังไงให้ญาติโยมได้เข้าใจครับ
เออ อืม เออ ไอ้หูนี่ก็ หูนี่ก็ไม่ได้ยิน <laughs> เดี๋ยว
อ่าอ่าหลวงพ่อหลวงพ่อมาเดินธุดงค์แบบนี้ใช่ไหมครับ
ฮะ
หลวงพ่อมาเดินธุดงค์แบบนี้ครับหลวงพ่อมีความคิดยังไงอยากจะให้ญาติโยมเข้าใจแบบไหนครับ
อ๋อ เดินธุดงค์นี่คือมันเป็นกิจวัตรของสงฆ์แล้วก็เดินแล้วอ่ะ คือเราบวชมาทั้งทีก็ให้มันได้เดินธุดงค์เข้าปริวาสกรรม
ครับ
อยู่ปริวาสกรรมแล้วก็มาเดินธุดงค์
ครับ
เดินธุดงค์เพื่ออะไร เดินธุดงค์เพื่อปลดทุกข์ปลด สิ่งที่มันหนักๆให้มันออกไปให้หมดให้มันเบาลง
อืม
ไม่ใช่ว่าจะแบกจะหามอยู่อย่างนั้น เราบวชเข้าบวชมาบวชในพระพุทธศาสนาแล้วเราก็ต้องทำ กิจวัตรของสงฆ์มันครบถ้วนมันถึงจะสมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ากินแล้วนอนขับรถซิ่งมันไม่ได้นะ
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ถ้าเดินอย่างนี้ใช่ถูกต้อง
ครับ
ใช่ได้อะไรก็ช่างเขาเพราะว่าเราไม่ เราทำถูกต้องแล้ว
ครับ ก็เหมือนการปฏิบัติธรรมทำจิตใจให้สงบเหรอครับหลวงพ่อ
ถูก ฮะ
มันก็เหมือนการปฏิบัติธรรมทำจิตใจให้สงบเหรอครับการเดินธุดงค์ไปเรื่อย
เออจิตใจมันคือคือเราปล่อยวางแล้วจิตใจเรา
ๆครับ
มันก็เบาทุกสิ่งทุกอย่างเบาไปหมดแล้วนะ
ครับ ครับในวันนี้หลังจากที่ได้
มองเห็นวัดแล้ว
กับผมนั้นได้พบกับพระธุดงค์นะครับซึ่งได้เดินตากแดดอยู่กลางถนนนะครับ ด้วยความที่ผมเองก็
ซ้ายมือนั่นแหละ
อยากจะช่วยเหลือนะครับจึงได้เข้าทำการสอบถามพระธุดงค์รูปนี้นะครับซึ่งทราบชื่อท่านว่าท่านหลวงตาบุญเหลือนะครับ ท่านก็บอกว่าท่านจะเดินทางไปจังหวัดระยองที่อำเภอบ้านค่ายนะครับเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมไปปักกฎอยู่ที่นั่นนะครับ ซึ่งผมก็เลยขออาสาเป็นสะพานบุญในการรับหลวงตามาส่งณจุดหมายปลายทางนะครับเพื่อให้ท่านนั้นได้ ถึงจุดหมายเพื่อได้ปฏิบัติธรรมณที่แห่งแห่งนี้นะครับซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ขับรถจากสัตหีบมาเป็นระยะทางหกสิบกิโลนะครับเพื่อที่จะมาถึงจุดหมายแล้วนะครับ นี่นะครับ หลวงตาท่านก็นั่งอยู่กับผมนะครับ หลวงตาเดินวันละเดินวันละกี่กิโลครับ
ฮะ
เดินวันละกี่กิโลครับ
เดินวันละยี่สิบเอ็ดกิโล
วันละยี่สิบเอ็ดกิโลเหรอครับ
วันละสิบเก้ากิโลเมื่อก่อนเดิน สามสิบทุกวันนี่ไม่ได้แล้วมันแก่
ครับ
<laughs> อายุแก่แล้วก็ถอย
หลวงตาเดินมานานแค่ไหนแล้วครับ
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปีแล้วแหละ
ครับ
เจ็ดเดินมาเจ็ดปีชำนาญแล้วนะ
ครับ
คิดว่าชำนาญแล้วนอนคนเดียวไปคนเดียวได้สบายไม่ไม่กลัว
คือถึงตรงไหนพักตรงนั้นค่ำไหนนอนนั่น
ค่ำไหนนอนตรงนั้นเออปรากฏค่ำตรงไหนนอนตรงนั้นปรากฏ
จะจำวัดที่นั่นเหรอครับ
ตรงที่เป็นสงบห่างจากหมู่บ้านสัก
ครับ
อะไรครึ่งกิโลหรือว่ากิโลหนึ่งอย่างนั้นแล้วก็เดินเข้าไปบิณฑบาต
ครับ
คือไม่มีเดินบิณฑบาตนะคือไปเลย
ครับ
จะเรียกว่าธุดงค์บิณฑบาตไม่ใช่ คือตื่นขึ้นมาเดินเลยไปบิณฑบาตเขาใส่เขาเองไม่ยาก
เดินเพื่อไปถึงจุดหมายที่จะไปใช่ไหมครับ
มีก็จะมีจุดหมายปลายทางคือเขาเดินจริงๆเดินหาอะไรนี่ตอบไม่ยากเลย
ครับ
เดินหาความทุกข์
ครับ
ผ่านทุกข์ได้
ครับ
ผ่านเวทนาได้มันถึงจะใช่เดินหา หาลาภสักการะอันนี้ไม่ใช่เลยไม่ถูกต้องนะ
ครับ
ขัดจากพระธรรมวินัยอย่างมากมายไม่ได้
ครับ
ไม่มี คือเดินไปสวยงามนี่มันไม่อดไม่อยากนะ
ครับ
เจ้าภาพเขามีศรัทธาเขาเอง
หลวงตายังไงผมก็ขออนุญาตเป็นสะพานบุญที่จะมาส่งหลวงตาให้ถึงจุดหมายใกล้ขึ้นนะครับ
เออ เป็นเป็นเป็นบุญของโยมอย่างมากมายเลยนะ
เพราะว่าถ้าหลวงตาเดินก็คงใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณ สี่ห้า วัน อันนี้โยมก็ขอขอเป็นสะพานบุญนะครับ ไม่ได้มีเจตนาอื่นดีอะไรนะครับ
เออ โยมรู้จักมีมีน้ำใจอย่างมากมายเลยไม่มีใครทำอย่างใดเหมือนโยมนะ เออก็โยมทำโอ้โหนั่งรถมาเป็นเป็นสิบชั่วโมงแล้วนั่นนี่ถ้าเดินมันคงไม่ถึงหรอกเจ็ดวัน
ครับ
วันหนึ่งสิบห้ากิโลสิบเก้ากิโลยี่สิบเอ็ดกิโลเนี่ย
ครับเดี๋ยวโยมขอส่งใกล้นิดนึงนี่เดี๋ยวซ้ายมือก็จะจอดให้นะครับ
เอา เอาเอาแค่นี้เลยโยม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอจอดซ้ายมือฮะ
นี่ ไอ้ตรงนี้แหละ
ได้ครับ
เอาแค่ นี่แหละเขาเรียกว่าปิ๊บพิ้วเลยไป
ครับ ใช่ครับ งั้นเดี๋ยวโยมส่งตรงร่มๆนะครับ
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะอาตมาจะเดินไปเอง
ครับ
ไม่ยาก เอาแค่นี้แหละโอ้โห
ครับ
นี่แหละ มันเป็นบุญของโยมเอง
ครับ ยังไงก็ผมก็ได้ทำหน้าที่ของการเป็นพุทธศาสนิกชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อย่าลืมนะว่าเออ
ก็ขอ
นี่ ในยันนางเขาก็อยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ในยันนางรถพวงมาลัยแหละ
ครับ หลวงตาครับ
เอาละ
งั้นผมขออนุญาตนะครับ ล่ำลาครับ
อืม
ก็ขอให้หลวงตาเจอ ที่สิ่งที่ต้องการครับ
เออขอให้โยมได้สมมุ่งมา่ความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ ครับ
ขอให้ความปรารถนาที่ดีงามของโยมจงประสบความสำเร็จจะทำ หน้าที่การงานอะไรขอให้สำเร็จ
ครับ
นะเป็นผู้สำเร็จเป็นผู้ที่รู้ธรรมเป็นผู้ที่เห็นธรรม เป็นผู้ที่มีบุญอย่างมากมายนะเออเป็นสิ่งที่สิ่งที่หาได้ยาก
ครับ
หาจิตคนจิตใจประเสริฐประเสริฐฝึกประเสริฐนี่จิตใจประเสริฐมากโยมอาตมาก็ จะ เออจะไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดดี
ครับ ขอบคุณครับ งั้นขออนุญาตเลยนะครับหลวงตาครับ
อ่าอาจจะเริ่มสุขเจริญพรโยมเอ้ย
ครับ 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 อันนี้ก็ส่งหลวงตา
เดินไปประมาณเจ็ดกิโล มองเห็นวัดแล้ว
สู่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับ
โอ้ย
ครับหลวงตา
อนุโมทนาโยมนะ
ครับ
ตามมาเถอะ
ได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บได้ไหมครับหลวงตา ครับ
โยมชื่ออะไร
ครับผม ผมชื่อณัฐภูมินทร์ครับ
ฮะ
ชื่อณัฐภูมินทร์ครับ
เออเอาอนุโมทนาโยมนะสาธุโอ้โหมาเก็บยกถึงวัดเลย
ครับ ครับโทษครับ ดีครับ <laughs> ขอบคุณครับหลวงตาครับ ครับ เอาละครับ ก็หมดหน้าที่ของผมแล้วนะครับ ผมก็เป็นสะพานบุญในการที่จะนำส่ง หลวงตาบุญเหลือให้ถึงสำนักปฏิบัติธรรม ให้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่าจากการเดินทางครั้งนี้ต้องใช้เวลามากถึงประมาณหนึ่งอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็ ขอให้การเดินทางแสวงบุญครั้งนี้จงนำไปสู่สิ่งที่ดี สู่พุทธศาสนิกชนต่อไปนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากที่ท่านไม่ได้เรียกร้องปัจจัย ไม่ได้เรียกร้องให้ประชาชนต้องมาส่ง ผมเองนั้นอาสาที่จะมาส่งท่านเองนะครับ ท่านก็ได้บอกว่าท่านไม่ได้เคยให้ใครมาส่ง แล้วก็ท่านไม่เคยขอปัจจัยใคร แต่ถ้าญาติโยมที่พร้อมที่จะ มาส่งท่านหรือว่า มีความจิตเมตตาที่จะมาส่งนะครับ ท่านก็จะไม่ขัดต่อจิตศรัทธาอันนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้ว ผมก็จะเดินทางสู่กับอำเภอสัตหีบต่อไปนะครับ ครับ